สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ กุ้งก็มีไอเทมเด็ดที่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ ไอเทม 2 ชิ้นนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราแต่งหน้าออกมาได้ผิวฉ่ำ glow ดู look cool โดยที่ไม่ต้องลงเครื่องสำอางอะไรเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ยังทำให้เครื่องสำอางของเราติดทนพร้อมที่จะไปปาร์ตี้ปีใหม่กับเพื่อนๆได้โต้รุ่งยันสว่างเลยแหละค่ะ สิ่งที่จะทำให้เราแต่งหน้าติดทนนะคะ ก็คือต้องมีพื้นฐานผิวที่ดีก่อน และแน่นอนว่าการจะมีผิวที่ดีได้นะคะ ก็ต้องเริ่มต้นจากการทำความสะอาดผิวหน้านั่นเองนะคะ เรามาพูดถึงตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือ Perfect Whip Facial Foam นะคะจาก Esther and YAI ตัวนี้นะคะ เนื้อโฟมนะคะเป็นเนื้อ whip foam แบบเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะ ไม่บาดผิวเลยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดสิ่ง สกปรกติดค้างต่างๆนะคะ ก็หลุดออกไปจากผิวหน้าของเรา แต่ก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่นะคะ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าของเรานุ่มลื่นมากๆเลย ตัวนี้กุ้งชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ตัวอื่นนะคะที่เคยล้างถ้าทำความสะอาดแบบหมดจดจริง บางทีมันก็หน้าตึงไปนะคะ ก็ไม่ชอบนะคะ แต่ตัวนี้ทำความสะอาดหมดจด แต่ว่า หน้าก็ยังเนียนนุ่มอยู่นั่นเองนะคะ และตัวต่อไปเป็นตัวเตรียมผิวก่อนที่จะลงเมคอัพนั่นเองนะคะ ก็เป็น Gold Hya Serum by Esther and YAI ตัวนี้นะคะ คือ serum ของเขาจะเป็น serum เนื้อบางเบามากๆนะคะ แล้วก็ แห้งเร็วซึมไว นะคะ แต่ในความแห้งเร็วของเขานะคะ ก็ไม่ได้ทำให้ผิวหน้าเราแห้งตึงไปสักทีเดียวนะคะ ก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่เห็นไหมคะ ผิวเราก็ยังจะมีความชุ่มชื้นฉ่ำๆอยู่ เวลาเราลงเมคอัพก็จะทำให้ผิวหน้าเราดูฉ่ำดู glow นั่นเองนะคะ แล้วก็ ไม่เป็นคราบเป็นขุยเลยนั่นเองนะคะ ตัว serum ของเขานะคะมีสารสกัดจากทองคำ 24K นะคะ แล้วก็ไฮยาจากกล้วยไม้ถึง 8 ชนิดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญบอบบางนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะคะ ซื้อ 2 ชิ้น 599 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ โปรนี้โปรดีถึงสิ้นปีเท่านั้นนะคะ จะซื้อเป็นของฝากของขวัญหรือจะซื้อใช้เองก็คุ้มค่ามากๆเลย สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook หน่อย Life Shop สวีเดนนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะขึ้นรายละเอียดข้างล่างไว้ให้นะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆนะคะ เพราะว่ากุ้งได้ลองใช้เองแล้วถูกใจมากๆเลยก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนมีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ